โอเคครับ วันนี้ ก็ได้สั่งจอง แหวนหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมมานะครับ สามรุ่น ก็ พี่เขาแบ่งมาให้นะครับ ไปดูกันครับ ซีลเดิมๆนะครับนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรอะไรยังไงเป็นซีลเดิมๆของ ทางผู้จัดสร้างเขาทำเองเลยนะครับ ซีลเดิมๆครับ ได้มาสามรุ่นนะครับ ก็ไปรุ่นพร้อมๆกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เป็น เนื้ออะไร ไปที่รุ่นแรกเลยนะครับ อืม ซีลเดิมๆนะครับ ซีลแน่นๆ แท้จากวัดนะครับ อ่า มาแล้วครับรุ่นหนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แหวนพัดเฮงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็หลายเดือนนะครับกว่าจะได้มันสั่งจองประมาณ สามเดือนประมาณ ดูข้างในกันครับ มาแล้ว ไซส์ห้าสิบหกนะครับ ไซส์ห้าสิบหก รายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ด นะครับ รายการที่เจ็ด เปิดดูข้างในครับว่าเป็น เนื้ออะไร น่าจะเป็นทองแดงนะครับ ทองแดง ลงยาสองสี เห็นไหมครับ ทองแดงลงยาสองสองสี มีสี ฟ้ากับสีแดงนะครับ สวยมาก ก็สวยนะครับ ผ่านไปแล้ว หนึ่งลุ้นนะครับ มาลุ้นต่อไป อันนี้เสียมเดิมเลยนะครับ ประมาณ หลายเดือนนะครับ ผมจองตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น ตอนนี้เพิ่งหกสี่ก็ หลายเดือน หลายเดือนนะ มาครับ มาลุ้นที่สอง เหนือเงินมานะปู่นะ นี่นะครับ สีเดิม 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 มาปู่มา มา เป็นรายการที่เท่าไหร่ อันนี้รายการที่เจ็ดเหมือนกันนะครับ เจ็ดจุดสองสอง ไซส์ห้าสิบสองนะครับ เมื่อกี้ไซส์ห้าสิบหก ตัวนี้ไซส์ห้าสิบสอง อืม ลงยาเสือนะครับ เสือส้มนะครับ ก็พอได้นะครับ เสือส้ม ผมไม่มั่นใจว่า นี่นะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ อุ้ยสั่นเลย ข้างในจะประมาณนี้นะครับ ข้างในประมาณนี้ จะเขียนว่า พัดเฮงนะครับ โอ้มือสั่นเลย พัดเฮง พัดรวยนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันเป็นเนื้อ ทองทิพย์หรือว่า ทองคำ ก็ผ่านไปสอง สองรุ่นนะครับ มารุ่นสุดท้าย แต่ผมไม่ ไม่ได้มั่นใจว่า ตัวนี้กล่องนี้คือทำไมเป็นฝาใสนะครับ ปกติจะเป็นฝาแบบนี้ เป็นฝาสีน้ำเงินแล้วก็ตัวหนังสือสีทองนะครับ ตัวนี้เป็นฝาใสนะครับ เป็นฝาใส มาครับ ลุ้นต่อไม่รอครับ มา แต่เป็นฝาใสตัวสีทองนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไม เขาทำมาไม่เหมือนกันหรือว่ายังไง นะครับ มาครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ ไซส์หกสิบ รายการที่ห้า ไซส์หกสิบ เนี่ย หกสิบ รายการที่ห้า ตัวนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ อัลปาก้าลงยา น้ำเงิน ธงชาตินะครับ ประมาณนี้ ข้างในนะครับ เป็นถุงเงินถุงทอง พัดเฮงพัดรวยนะครับ มีตาปั๊มศาลาด้วยนะครับ อ๋อ มีต่อโค้ดด้วยนะครับ มี เลขโค้ด สองหกศูนย์นะครับ ไซส์หกสิบ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เลขโค้ดอะไร หนึ่งหนึ่งสามนะครับ ตัวนี้เลขโค้ดตัวนี้หนึ่งหนึ่งสาม วงนี้เลขโค้ด หนึ่งสี่แปดนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ต้องรอมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าผมสั่งจองตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มาสามรุ่น ผมจองตอนนั้นผมไม่มั่นใจว่ารุ่นรุ่นเท่าไหร่ รุ่นละสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ได้มาสามรุ่นนะครับ แต่ผมไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าตัวนี้เนื้อทองคำหรือว่าอะไร สวยมากลงยา ลงยาลายเสือเสือส้มนะครับ ที่เขาเรียกกัน ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปยาว